ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่2เหรียญแปลกแปลกยังไงนะคะ เรามาชมกันในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราได้ห่างหายกันมานานเป็นอาทิตย์2อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เทศกาลปีใหม่มานะคะ เราเพิ่งจะเป็นคลิปแรกของปีนี้นะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างมากเลยค่ะว่าคลิปนี้คงจะได้การตอบรับจากทุกท่านเป็นอย่างดีนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปชม2เหรียญนี้นะคะ ซึ่งมีความแปลกและก็ความพิเศษอย่างมาก ที่เราได้เกริ่นให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า2เหรียญนี้แปลกยังไงและเขาทำไมถึงมีราคาสูงนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมข้อมูลของ2เหรียญที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านในวันนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจพร้อมกับโรคร้ายที่กำลังคุกคามพวกเราเข้ามาทุกวันนะคะ ดูแลตัวเองและก็ดูแลคนที่คุณห่วงใยไปพร้อมๆกันนะคะ อยู่บ้านนะคะ จะไปไหนมาไหนก็ขอให้ใส่หน้ากากเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ ถ้าท่านใดไม่มีกิจธุระสำคัญอะไรที่จะออกเดินทางไปจากบ้านนะคะ ก็ขอให้รับชมคลิปของเรานะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นอันตรายอะไรต่อทุกท่านนะคะ เรามาเข้าสู่2เหรียญสุดปังของรับเทศกาลปีใหม่ ปีนี้กันเลยนะคะ เหรียญแรกที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ นั่นก็คือเหรียญไส้แตกนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเหรียญนี้เขาเป็นยังไงถึงเรียกว่าเหรียญไส้แตกนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญนะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญกันก่อนนะคะ เราถึงจะไปรับชมข้อมูลของเหรียญไส้แตกกันนะคะ ว่าเขามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เหรียญ10 บาทนะคะ ก็เป็นเหรียญกระสาบ2สีนะคะ เป็นรูปทรงกลมค่ะ ลักษณะ ขอบก็เป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางก็อยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะคะ ด้านหน้าก็นะคะเรามีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ทางด้านขวาก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายก็มีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณนะคะ ซึ่งขอบทางด้านขวาก็จะมีข้อความว่าประเทศไทย อักษรเบล ปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญนะคะ แล้วก็มีราคานะคะ ซึ่งก็มีทั้งเลขไทยนะคะ 10 บาท และก็เลขอาราบิก โดยมีคำว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะ ส่วนอักษรเบลนะคะที่อยู่ข้างบนนะคะ อยู่ข้างบนพระปรางนะคะ นั่นก็คือ ของเขาเองนะคะก็คือมูลค่าว่า10 บาทนั่นเองนะคะซึ่งก็เอาไว้สำหรับคนพิการทางสายตานะคะนี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญ10 บาทที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในวันนี้นะคะเรามาดูกันค่ะว่าทำไมเหรียญนี้เขาถึงเรียกว่าเหรียญไส้แตกนะคะซึ่งเหรียญนี้นะคะเขาก็มีความพิเศษอยู่ตรงที่ นะคะซึ่งความพิเศษนี้นะคะคือความผิดปกตินี้นะคะก็เกิดจากขั้นตอนการผลิตนั่นเองนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเขามีความแตกต่างจากเหรียญธรรมดายังไงนะคะเรามาดูเหรียญธรรมดานะคะ เหรียญสีธรรมดาที่ เราใช้ปัจจุบันนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนมาดูความแตกต่างกันนะคะความแตกต่างของเหรียญไส้แตกคือตรงนี้นะคะ มาดูข้างหน้าเลยนะคะดูชัดๆนะคะข้างหน้าตรงนี้นะคะ ขอบสีทองจะไม่มีขอบสีทองนะคะก็จะเป็นขอบสีเงินนะคะ ตรงนี้นะคะยาวมาถึงนี่นะคะจะเป็นสีเงินนะคะส่วนเหรียญที่ปกติธรรมดาที่เราใช้จ่ายทั่วไปที่ไม่ได้มีการผิดปกติใดก็จะเป็นขอบสีทองขึ้นมาตรงกลมรอบนะคะรอบตรงขอบตรงนี้นะคะนี่ก็คือด้านหน้านะคะเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงขอบสีทองนะคะเขาก็จะเหลื่อมล้ำมาทางปีพุทธศักราชที่จัดทำนะคะโดยกินของพื้นที่ของ เลขนะคะ ปีพุทธศักราชที่จะทำนะคะจงขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะนี่ก็คือเหรียญไส้แตกนะคะซึ่งเหรียญไส้แตกเหรียญนี้นะคะตามปกติแล้วนะคะเขาก็มีราคา ค่อนข้างสูงนะคะโดยปกติเหรียญของเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2548 นี้นะคะเขาจะมียอดการผลิตอยู่ที่ 111,491,000 เหรียญนะคะราคาเขาก็จะอยู่ที่60 บาทนั่นก็คือเหรียญปกติที่เรานำมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเมื่อสักครู่นี้นะคะส่วนเหรียญไส้แตกไส้เหรียญนี้นะคะก็คือแตกก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะก็ อยู่ที่ประมาณ800 บาทถึง 1,000 บาทนะคะซึ่ง ถ้าใครสนใจนะคะก็ขอให้เก็บ นะคะ เก็บรายละเอียดเอาไว้ให้ดีๆนะคะว่าเราให้ราคาอยู่ที่800ถึง 1,000 บาทนะคะซึ่งเราก็ขอดูสภาพของเหรียญก่อนนะคะเหรียญที่2กันเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเรามาดูเหรียญที่2กันค่ะ เหรียญที่2นะคะลักษณะของเหรียญก็เหมือนกันนะคะก็เหมือนเหรียญแรกนะคะนั่นก็คือ กลางเหรียญก็จะเหมือนกันด้านหลังก็ เป็นพระปราง วัดอรุณนะคะ ลักษณะรายละเอียดเหมือนกัน เหรียญนี้นะคะมีความพิเศษยังไงเรามาดูกันนะคะเหรียญนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่เขามีเนื้อเกินอยู่ตรงฐานน้ำนะคะ ฐานน้ำหรือฐานเรือที่บางท่านแล้วแต่ความสะดวกใครจะเรียกนะคะ เขามีความพิเศษอยู่ตรงนี้นะคะนั่นก็คือมีเนื้อเกินอยู่ตรงฐานพระปรางวัดอรุณนั่นแหละนะคะที่เราเรียกกันว่าฐานน้ำหรือไม่ก็ลายน้ำนะคะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ความพอใจของใครนะคะ ของใครของมันนะคะเราจะเรียกกันยังไงนะคะ เหรียญนี้นะคะตามปกติของเหรียญธรรมดาเขาก็จะมีราคาอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ซึ่งก็มี ยอดการผลิตอยู่ที่ 179,165,360 เหรียญนะคะ ซึ่งก็เป็นยอดการผลิตของเหรียญ 10 บาทปีนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่ผลิต ขึ้นมาในปีพร้อมๆกันนะคะ ของเหรียญปีพุทธศักราช 2551 นะคะ ซึ่งก็มีราคา ที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าเหรียญนี้นะคะเขามีความพิเศษนะคะ จึงทำให้เหรียญนี้นะคะมีราคาอยู่ที่ 300 บาทต่อเหรียญนะคะ ซึ่งเราก็ได้นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะสำหรับเหรียญ2เหรียญนี้ถ้าใครมีนะคะ หรือถ้าใครต้องการที่อยากจะ ส่งรูปมาให้เราดูหรือท่านมีเยอะแล้วนะคะ เพื่อจะแบ่งปันให้เรานะคะ ก็ส่งรูปเรามาให้เราดูนะคะ ส่วนราคานี้เราก็ ขอดูสภาพของเหรียญก่อนนะคะ ถ้าตกลง ราคาซื้อขายกันได้เราก็ทำการซื้อขายกันนะคะ นี่ก็คือ ความพึงพอใจของคนทั้งสองคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากทุกท่านไว้เช่นเคยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งสั่นด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆทางช่องของเราค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ